โอ้โห เกือบว่าจะปิดเกมเลขสองไปเลยครับ บาร์ซ่ายำใหญ่ใส่ดอร์ทมุนด์ครับ สี่ประตูต่อศูนย์ เลวันเบิลทีมเก่าครับ โอ้โห สุดยอดจริงนะครับ บาร์เซโลนาครับ เหย่เท้าเข้ารอบตัดเชือกแชมเปี้ยนลีกไปแบบค่อนตัวเลยครับ หลังเปิดคัมป์นูครับ ไล่ยำใหญ่ใส่บรูเซียดอร์ทมุนด์ สี่ประตูต่อศูนย์ ในเกมที่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ยิงทีมเก่า สอง ประตูครับ บาร์เซโลนาครับได้ทักทายก่อนครับนาทีที่ห้าเฟมิโลเปสครับผ่านบอลให้ลามินยามานซัดด้วยซ้ายในเขตโทษ แต่ไม่ผ่านมือของเกรกโคเบล นาที ยี่สิบห้า ครับบาร์ซ่าขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ได้อย่างรวดเร็วครับโอ้จากฟรีคิกที่อินิโกมาร์ติเนสครับมงชงให้กับเปากูบาซี่สกัดอีกทีหนึ่งสกิดอีกทีหนึ่งบอลกำลังข้ามเส้นอยู่แล้วครับแต่ราฟินญาเหยียดเท้าชิ่มตามน้ำจึงได้เครดิตทำประตูและ วี อาร์ เช็คแล้วไม่ล้ำหน้า อีกเก้านาทีถัดมาบาร์เซโลนาเกือบได้เพิ่มครับลามินยามาลเนี่ยไหลออกไหลลอดเข้าเขตโทษนะครับ ก็มาทางฝั่งซ้ายให้กับราฟินญาตามไปตวัดยิงแต่บอลลึกไปนิดนึงครับจึงโดนไม่เต็มและไม่เข้ากรอบดอร์ทมุนด์ครับโต้ตอบตอบโต้คืนครับได้ลุ้นนาทีที่อีกสองนาทีถัดมาแล้วกันนะครับทางด้านของชูเกลเมกานะครับผมจ่ายบอลมาให้ทางด้านของกิราซี่หัวด้วยขวาในเขตโทษแต่บอลไม่ห่างตัวทางด้านของวอยเชสเชสนี่ครับที่เซฟเอาไว้ได้ ท้ายครึ่งแรกครับนาทีที่สี่สิบครับราฟินญาจ่ายบอลยัดเข้าเขตโทษให้เลวันดอฟสกี้ที่หันหลังให้กับประตูครับกระดกบอลขึ้นแล้วเอี้ยวตัวยิงไปไปเข้าซองของโคเบลนะครับจากนั้นจบครึ่งแรกไป ครึ่งหลังครับเริ่มมาได้สามนาทีครับบาร์ซ่าหนีเป็น สองศูนย์ จากสามประสานในหน้าลามินยามานครับเปิดบอลโด่งจากขวาเลยเกือบออกจะจะออกเส้นหลังอยู่แล้วแต่ราฟินญาเนี่ยมงย้อนกลับมาให้โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้มงได้หลาเดียวเข้าไปเป็นการยิงทีมเก่าด้วย นาทีหกสิบสามบาร์ซ่าครับน่าจะได้ลูกที่สามครับในจังหวะที่เอมเบรชานครับสกัดบอลออกมาหน้าเขตโทษเปรดี้เนี่ยชิ่งแบบทันทีให้กับเฟรมิโลเปสจับซ้ายยิงขวาและบอลเช็ดเสาออกหลังไปนิดเดียว บาร์ซ่ามาเอาสามประตูจนได้ครับอีกสามนาทีถัดมาครับจากการสวนกลับอันเฉียบขาดของเฟมิโลเปสครับหลุดขึ้นมาทางขวาก่อนปาดเข้ากลางให้กับเลวันดอฟสกี้ตวัดยิงเน้นๆเข้าไป โคเบลปัดโดนแต่เอาไม่อยู่ดอร์ทมุนด์พยายามบุกมากขึ้นครับเพื่อตีไข่แตกครับแต่ก็โดนสวนโอ้โหลูกสวนกลับบาร์ซ่าก็น่ากลัวนะ นาทีเจ็ดสิบเจ็ดราฟินญาหลุดขึ้นมาทางซ้ายก่อนปาดบอลไปทางขวาให้กับลามินยามานครับจับแล้วจิ้มหัวเกือกเข้าไปอย่างใจเย็นกลายเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ ท้ายเกมครับนาทีแปดสิบเก้าครับดอร์ทมุนด์ส่งบอลตรงตาข่ายได้จากมักซิมิเลียนไบเออร์แต่ว่ายูเรียนดูวาริวนะครับผม จากด้านของดูรานวิลนะครับที่จ่ายบอลให้กับทางด้าน เพื่อนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าซะก่อน จากนั้นจบเกมครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านเอาชนะดอร์ทมุนด์ไปขาดลอยสี่ประตูต่อศูนย์โดยนัดสองดอร์ทมุนด์ได้กลับไปเล่นในบ้านวันอังคารที่สิบห้าเมษายนนะครับ ก็ถือว่าเหมือนเข้าไปแล้วครึ่งค่อนตัว สำหรับทางด้านบาร์เซโลนาในตอนนี้ครับ กลุ่มความได้เปรียบอยู่ในมือสามเออสี่ สี่เม็ดนะครับอืมตอนเนี้ย ทำอะไรก็ดีไปหมดครับเลวันดอฟสกี้สองลูกราฟินญาลูกหนึ่งลามินยามันลูกหนึ่งนะครับ ถือว่าลูกเกมของดอร์ทมุนด์เนี่ยยากเข้าไปเลยครับ ตอนนี้ครับลุ้นมายากละแน่กลับมายากด้วยครับ ไม่ใช่งานง่ายอีกต่อไปครับ ก็ต้องรอดูเลยครับว่าเกมมันจะจบแค่สี่ประตูไหมนะในนัดที่สองอาจจะมีประตูเพิ่ม แต่ไม่รู้จะเป็นฝั่งของบาร์ซ่าที่ย้ำชัยหรือว่า ฝั่งของดอร์ทมุนด์ที่จะต้องกลับคืนมา ถ้าเรื่องของความมั่นอกมั่นใจตอนนี้ ตามหลังบาร์ซ่าแบบเยอะมากๆเลยนะครับ เอาเรื่องเอาชัยยังไม่ได้เลยนะตอนนี้ทางด้านของดอร์ทมุนด์นะที่ต้องเรียกขวัญกำลังใจ แต่สี่เม็ดอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แต่แต่ถ้าถามผู้พูดถึงเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันน้อย ที่กลับมาได้นะเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากครับสำหรับทางดอร์ทมุนด์ เข้าไปครึ่งค่อนตัวแล้วแหละบาร์ซ่าที่เข้าไปรอบรองชนะเลิศนะครับ ก็โอกาสเต็งแชมป์ก็มีอ่ะ พูดตามตรงครับโอกาสเต็งแชมป์ก็ยังมี สำหรับเจ้าผู้ทุ่มบาร์เซโลนาครับยิ่งสามประสาน ตอนนี้ถ้าเล่นลงตัวเนี่ยอะไรต่างๆก็กำลังมาครับราฟินญาเลวานแล้วก็ลามินยามาลนะ ก็รอดูแล้วกันนะครับก็ตามนี้เลยสี่ประตูศูนย์ สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์ บาร์เซโลนาบอกงี้ สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์ ก็ตามไปชมไปเชียร์กันที่นัดที่สองแล้วกันนะครับนัดแรกก็กลุ่มความได้เปรียบสี่เม็ด